เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ สภาพเกินคุ้มให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วครับ คันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับลำดับที่1ลำดับแรกเลยครับ รถบ้านแท้นะครับ เจ้าของมือเดียวเอง ใช้กันคุ้มๆเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ตัวรถเดิมๆ สีเดิมโรงงานสวย 100% เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ ขี่ใช้งานซื้อของจากตลาดครับ เดินทางไกลได้สบายนะครับ คันนี้สวยๆ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ คันนี้ Nissan Sunny ครับปี 2003 สีดำเลยนะครับ สีดำเงางาม ราคาเพียง 79,000 บาทนะครับ เครื่อง 1,600 CC เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนครับ รถไม่เคยแก๊สครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ประตูเซ็ลทรัลล้อคครับ มีไฟตัดหมอก ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับ เรียกว่าเดิมยันแม็กเลยนะครับ ขอบ 15 กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ แล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วย เครื่องเสียงเดิมติดรถนะครับ เบาะหนังสีครีมสวยหรู เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ภาษียาวๆยันปีหน้าครับ ภายในนี่ครับ สวยสไตล์ VIP เลยนะครับ ราคาเพียง 79,000 บาทเท่านั้นเอง ขายเงินสดนะครับ 79,000 บาท สนใจสามารถไปดูรถได้ที่คลองสามวานะครับ นิมิตใหม่แถวโรงพยาบาลคลองสามวาครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงก่อนออกเดินทางนะครับ ได้ไม่คาดกันหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงผู้ขายได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอสามารถกดที่ชื่อคลิปได้ครับ หรือกดที่ลูกศรก็ได้เช่นกันนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ มาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่นายหน้านะครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านคนกลาง ไม่ต้องผ่านนายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ